ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมวาวานนะครับ เจอกับ Don't Starve นะครับ โอเค เล่นต่อเนาะ มีคนดู3คนผมก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องดูเยอะหรอก เนาะ เรา ทำอะไรไม่เป็น เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่เป็น เนี่ย ได้แต่ อัดคลิปอย่างเดียว โอเค ผมเล่นมาสักพักแล้วแหละ สักพักใหญ่ๆมากเลย ความจริงเนี่ยผมอัดไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่า ผมลืมกดอัด <laughs> เข้าใจไหมครับ ผมอัดแล้วแต่ผมลืมกดอัดเนี่ยเห็นว่าผม ทำอาหารอะไรเรียบร้อยแล้ว คือผม จะสอนไปคลิปหนึ่งแล้ว แต่ผมลืมกดอัด เจริญ เอาอะไรดีล่ะ ประมาณนี้นึกไม่ออกเลย โอเค สอนปลูกไอ้พวกนี้แล้วกันเนาะ ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าจะปลูกนะครับ ก็ต้องมีต้นมันแหละ ใช่ไหม ต้นมันก็ใช้พวกขุดเอา อะไรผมเต็มเอ่ย เนี่ยผมสอนทำไอ้ ตัวผมด้วย ไอ้ ที่เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย แต่ว่า ลืมอัด <laughs> ผมกินข้าวเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เอาใหม่ก็ได้เนาะ เอาอะไรดี นึกไม่ออกเลยเขิน <laughs> อ่ะ สอนทำไอ้ตัวนี้ละกัน ไอ้ตัวนี้นะครับ Meat Effidy เนี่ย Meat Effidy เนี่ยครับ ของตามเนี้ย แต่ละอย่างก็ ไอ้บอร์ดนี่ก็ได้มาจาก ตรงเพชรเนี่ย ตรงเนี้ย ใช้ เอ้ย ผมสอนในนี่ไปยังเนาะ โอเค ขอโทษ พูดวกวน เหนื่อยวันนี้อัดประมาณ 4-5 คลิปนะครับ อัด DayZ ด้วยอัดไอ้นี่ด้วย Don't Starve เนี่ย แต่ว่าลืม ดันลืมกดอัด ก็ดี โอเค สอน อัพตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือว่าอย่างแรกก็คือ เลือกตรงนี้นะครับ สาย สร้างตัวนี้แหละ ตัวนี้นะครับ ใช้เนี่ยแหละ ตามเนี้ย ทอง ไม้ก็ตัดมาหินมาถึงก็ได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้เสร็จ ถามว่า อ้าว หิวเหรอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวหาอะไรให้กินให้พี่วิวกินก่อนนะจ๊ะ อ้าว เนื้ออะไรดีเอ่ย เนื้อก็ได้นะจ๊ะ โอเค กิน2ชิ้นเลย โอเค พอเราสร้างไอ้นี่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็หา material ครับ อะไรก็ได้ ผมมาใช้ไม้ เพราะว่าไม้มันเยอะไง ตัดมาได้ ดูตัวเลขนะ 2628 นะครับ แล้วก็กด วางไว้เป็น research นะครับ research เห็นไหม เป็น 6 2 3 6 เฮ้ย 6 3 4 ขึ้นมานะครับ ก็ส่วนอันนี้ก็คืออันที่2 อันนี้แหละต้องเรียนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเนี่ยให้อัปเกรดพวกนี้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะอัพมากกว่านะ ก็คุณต้องสร้างทั้ง2ตัวแหละ โอเค ทำไอ้นี่เนาะ ทำไอ้เนี่ย ตรงเนี้ย หนวดหายังไง หนวดก็คือพี่วิวนะครับ ถ้าคุณเล่นมาสัก 3-4 วันเนี่ย หนวดเขาจะงอกใช่ไหม หนวดนี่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  หนวดงอกเสร็จแล้วคุณก็ต้องไปสร้างอันนี้ อันนี้ คืออันนี้นั่นเอง แล้วก็กดคลิกขวาใช้ พี่วิวก็เขาจะโกนหนวด โกนหนวดเสร็จแล้ว ไม้ก็เหมือนกันนะครับ บอร์ดเนี่ย บอร์ดก็คือว่า ตรงนี้นะครับ ตรงรีฟินเนี่ย คือต้องเรียนก่อนนะ อันเนี้ยผมจะไม่ได้ว่า100หรือ200หรือ30 ผมก็ไม่แน่ใจลืมแล้วเล่นมานานแล้ว ก็ไปตัดไม้มาแล้วก็ทำแค่นั้นเอง ก็ทำตามเนี้ย ไม่ต้องบอกกี่อัน แล้วไอ้ตรงเนื้อเนี่ยครับ ที่อาจจะหายากหน่อย เพราะว่า คือเนื้อตรงนี้นี่เอง มีดเนี่ย ผมมาโชคดีว่า หมูเนี่ยมันฆ่ากันตาย แล้วผมก็เลยไปเก็บ หมูว่าไม่ได้ฆ่าหรอกครับ เราให้ แต่ต้องห่างๆหน่อยนะ เอาไอ้เนื้อเนี่ย เอาไอ้เนื้อปีศาจเนี่ย มีด เนี่ย monster meat เนี่ยไปวาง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  เสร็จแล้วพอตัวไหนกินครบ4ชิ้นปุ๊บมันก็จะกลายเป็นหมูบ้า เป็นหมูป่านะครับ ไล่ตีคนอื่น เราก็หลบดีๆแล้วกัน พอเสร็จแล้วเราก็ขโมยเนื้อมาหยิบมาให้ทานแค่นั้นเอง ก็เลยได้ หรือไปตีกับ ตัวสัตว์ประหลาดอีกตัว2ตัวมั้งครับ ที่ drop เสร็จแล้ว แต่มันตียากหน่อยนะ ตีนกก็ง่าย นกอีกตัวนะ ไม่ใช่นกอันนี้นะ โอเค เสร็จแล้วก็เอามาย่าง แบบที่ผมกินไปเมื่อกี้ ย่างเนี่ย ได้ก็ได้ ก็กดใช้ สร้าง ให้สร้างให้ดูไหมอ่ะ สร้างให้ดูกันหน่อยเนาะ โอเค โอเคแล้วใช้ไม้บอร์ดผมสร้างมาแล้วเนาะ นี่ไงสร้างมาตั้งเยอะ โอเคสร้างได้เร็วนะเจ๊ หมาเห่าหมาเห่าห้องห้องโอเคแล้วก็สร้าง วางไว้ตรงไหนก็ได้ โอเควางไว้นี้ ประโยชน์ของมันคือ ผมจะบอกดีไหมเนี่ย คือพอเราตายเนี่ย พอเราตายปุ๊บตายเรียบร้อย ถ้าสมมติปกติเนี่ยเราก็ต้องเริ่มเล่นใหม่นะ แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนกับ เซฟให้เราอะครับ ผมต้องตายดูไหมอะ <laughs> โอเค ผมรู้ว่าทุกคนอยากเห็นผมตาย เออ ใช่สิ แล้วมันไม่ดี อ้าวหมูนี่แหละ อวดหมูนี่แหละ อวดหมูแบบไม่กินเลือด อ้าว นะเนื้อหมูแล้วผมก็ไม่กินเลือดไม่หนีด้วย โอเค ผมตายแล้ว พอตายแล้วเกิดอะไรขึ้น เห็นนะ โอเค แต่ของหล่นนะ อ้าว เนื้อผมก็หายเลยนี่ โอเค ไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็ค่อยหาเอาเนาะ โอเค กระเป๋าอยู่ เนี่ย นี่คือวิธีการใช้มัน แล้วก็คุณสมบัติ คุณประโยชน์ เฮ้ย ผมต้องทำให้ดูขนาดนี้เลยนะ <laughs> โอเคนะครับ ไม่เป็นไร เพื่อคุณ 3-4 คนที่มาดูผม <laughs> ต่อไป หยิบไอ้นี่มา เพราะว่าจะสอนวิธีการปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ เอาต้นไม้นู่นด้วยดีไหม เราต้องมีเตรียมอุจจาระก่อน เตรียมขี้นะฮะ ปลูก เอาต้นไม้พวกนี้นะครับ เวลาเราตัด ขอโทษ เวลาเราตัดมานะครับ หมาก็เห่าจังเลย ตัดเนาะเนาะเนาะ ตัดนะ เห็นไหมครับ เราได้ลูกมาเนี่ย 2 อันเนี่ยแหละ เอาไว้ปลูก เอ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพี่ ขุดด้วย ตัดบัวให้เหลือใหญ่ครับ ก็ คลิกมันมา เห็นไหม พอมันมาถึงจอแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ RMB นะครับ คือคลิกขวาเนี่ย right mouse เห็นไหม ก็ปลูกได้ ปลูกเท่าไหร่ก็ได้ อย่าไปปลูกข้างกองไฟ เดี๋ยวมันไฟไหม้ โอเค ต่อไปต้นนี้แล้วกัน เนี่ย วนแถวเนี้ย ง่ายๆ นั่น อันนี้แล้วกัน โอเค ผม คลิปแรกเห็นได้ไหมว่าผมเก็บมา ปลูกเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะครับ สำหรับต้นหญ้าเนี่ย เราต้อง เนี่ย เราต้องเอาขี้เนี่ยใส่ก่อนเห็นไหม fertilize แปลว่าอะไรไม่รู้ ใส่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะ ส่วนต้นไอเนี่ยกิ่งไม้อันเล็ก อันนี้ง่ายหน่อย ไม่ต้องใส่ขี้มาแล้ว ใส่ธรรมดา โอเค เฮ้ยนี่เห็นไหมมันโตแล้ว ดูเร็ว ส่วนต้นนี้ <laughs> โอเค อุ้ยเนี่ย คลิปที่แล้วผมก็ขุดพลาดอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเค ผมมาเก็บเนี่ยนะ มันอยู่ต่างจากเพื่อน วิธีก็เหมือนกัน คลิกขวานะครับ คลิกขวา ตรงนี้ แต่สีถ้าสีเห็นไหม สีมันต่างกัน นี่สีเขียว นี่สีเหลือง ก็ใส่ขี้เหมือนกันครับ ใส่ขี้ลงไป โอเค เดี๋ยวมันก็จะโตแล้ว โอเค ปลูกต้นไม้เสร็จแมว เสร็จแมว ต่อไปนะครับ ก็ การ ไอ้นี่ดีกว่า ทำเกษตร เนี่ย ต้นไม้ผมโตแล้วนะ <laughs> ผมเพิ่งถ่ายไปคลิปที่แล้ว โอเค เก็บก่อนนะ ไม่เก็บไว้เงี้ยแหละ เอาเก็บอันหนึ่ง นะ สองอัน ป๊อปคอร์น เดี๋ยวย่างป๊อปคอร์นกิน วิธีนะครับ ก็คือ อยู่ใน food นะครับ ซึ่งคุณต้องเรียนก่อนอยู่ดีแหละ เนี่ยมันมี3อัน 4อันนะครับ อันเนี้ยมันจะกาก ผมว่ารอเยอะๆ แล้วรอไอเดียคุณเยอะๆ แล้วทำอันนี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะปลูกเร็วมาก 2-3 วันเนี่ยขึ้นแล้ว พวกอันเนี้ยรอนาน หลายวัน นะครับ ก็ถ้าอันเนี้ยก็ใช้เนี่ยแหละหิน ตามเนี้ยครับ ใช้ขี้ แล้วก็วิธีการก็คือซีดเนี่ยที่คุณเก็บมาเป็นอาหารเนี่ย เห็นไหม กดใส่ไปไม่ต้องรดน้ำครับ เนี่ยเห็นไหม ได้แล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้น ของที่ขึ้นมาเนี่ย มันแรนดอมนะ มันไม่ใช่แบบว่า เรารู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เนี่ยเห็นปะผมใช้ซีดปลูกหมดเลย แล้วมันก็ออกเป็นเงี้ย ออกมาเป็นแก้วมังกร เป็นทับทิม เป็นข้าวโพด เป็นแครอท เป็นไอเนี่ย ไอมะเขือม่วงเนี่ย eggplant เนี่ย เห็นไหม อุ้ย ไม่ กูจะเก็บเป็นนี่เว้ย กดคีย์บอร์ดเนี่ย โอ้ย วันนี้เพลียกับการพูดมากเลย อุ้ย ทำไมผมได้ไอ้นี่15อัน นะครับ เนี่ย แล้วคุณก็ปลูกผม ขอบคุณ ขอบคุณเนี่ย เขารู้ว่าผมเหลือน้อยใช่ไหม เขาก็เลยเอามาให้ ปลูก นี่นะ ปลูกเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ วันสองวันก็ขึ้นแหละ โอเค ตรงในส่วนนี้นะครับ เราก็เอามาย่างได้เหมือนกัน เป็นป๊อปคอร์น อันนี้ธรรมดานะ ข้าวโพดเป็นป๊อปคอร์น แต่ว่าถ้าเป็น แครอทเนี่ย แครอทจะออกมาเป็นอะไร เป็นแครอทสับ <laughs> กินได้ กินได้นะ โอเค อ่ะ ถึงหม้อ เย็นแล้ว ถึงหม้อเนี่ยคืออันนี้ อันนี้นะครับ ใช้อันนี้ หินที่ตัดก็คือ อันนี้นั่นเอง คุณต้องเรียนก่อนนะ เอาหินมาแล้วก็มาทำให้มันเป็นอันเนี้ย โอเค อีกอย่างหนึ่ง คือถ่าน ถ่านเดี๋ยวผมมาสอนดีกว่า รอเช้า หรือสอนเลย ถ่านวิธีการหาถ่านนะครับ ถ่านมันหาไม่ยากหรอก แต่คุณต้องรู้ทริคละกัน เนี่ย ผมมีถ่านเยอะมากเลย แต่ ก็ต้องแลกมาเนาะ เดี๋ยวผมดูก่อน วิธีการได้ถ่านนะครับ คุณไปหาต้นไม้ เห็นไหมมันไม่มีต้นไม้เพราะผมจัดการไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ขอเจอแล้วคุณหาต้นไม้โอเคพอดีเลย นี่แล้วคุณจุดไฟ จุดไฟเสร็จแล้วคุณใส่เชื้อ มันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมมันจะไหม้ เนี่ยครับ พอมันไหม้ปุ๊บเนี่ย ฝานผมหายหมด อ้าว ฝาน โอเค พอมันไหม้เดี๋ยวให้มันดับ โอเค เห็นไหมมันมอดแล้ว เหลือต้นเงี้ย เราก็ตัดโป๊ะ มันก็เป็นถ่านมา ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยครับ คือวิธีการหาถ่าน กลัวนะครับ เดินกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวตาย อย่าพยายามห่างกองไฟ ตายเลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็ตายนะ โน่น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  ผมจุดไว้เยอะ เนี่ยครับ ใส่ไอ้เนี่ย ใส่อะไรก็ได้ อันนี้ก็ได้ แต่ว่ามันน้อยอ่ะ ไอ้สองอันนี้จะเยอะหน่อย ไอ้ ล็อกกับไอ้ถ่านเนี่ย โอเค พอคุณสร้างเสร็จแล้วนะ ในฟู้ดเนี่ย อันเนี้ย สร้างมาก็จะได้อย่างเงี้ยแหละ ไอ้ส่วนว่า คุณต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย เปิดเว็บเอา วิกิมีบอก โอเค ผมทำให้ดูก็ได้ 1 อันนะ แต่ว่าผมไม่มีเนื้อแหละ ที่ผมทำบ่อยๆก็คือ เจอแล้ว นี่ขนนก เก็บก่อนนะ เดี๋ยวรอเช้านิดนึงเนาะ ตอนนี้นกมันไม่มาเนาะ ใช้เนื้อนี่ก็ได้ แต่ผมใช้เนื้อนกดีกว่า <laughs> การจับนกนะครับ คุณต้อง เรียนวิธีการสร้างนี่ก่อน bird trap นะครับ ใช้ ไอ้ spider 4 อันเนี่ย คุณก็จะได้อันนี้มา วางเฉยๆนี่แหละ ใส่เบ็ดด้วยเป็น เนี่ยวางให้เป็นคำว่าเบ็ดนะ โอเคแล้วคุณก็ รวดเร็วดุดกำมานิดหนุ่ม แผงสอนก็เก็บมาก็จะได้นก <laughs> ง่ายไหม เอานกไปทำอะไรกินกินอย่างนี้ไม่ได้นะครับ กด drop ไม่ต้องกลัวมันหนีมันก็ดิ้นแป๊บหนึ่งกด attack มันเอาไม่ตายสองที่เห็นนะเนื้อออกมาแล้ว แล้วก็ขนมันด้วย อย่างหนึ่งที่ผม ทำกินบ่อย เนี่ยอันเนี้ย มีสตูเนี่ยคือเนื้อนกแล้วก็ เดี๋ยวก่อน <laughs> ไปเอาแครอทก่อน ไหนไอ้นี่ โอเคใส่แครอท1อันแล้วก็ใส่ ไหนเอ่ยใส่นี่เดี๋ยวหาไม่เจอ2อันเนี่ยง่ายเห็นไหมครับแล้วคุกมันจะขึ้นสีแดงนะแล้วกดคุก แล้วเดี๋ยวมันก็จะทำแป๊บหนึ่ง แล้วก็รอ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  รอแล้วก็วิ่งเล่นไปก่อนก็ได้ อันนี้ปลูกเมื่อวานใช่ไหมครับวันนี้ยังไม่ขึ้นนกแกตายแน่ ไม่โดนนะไม่โดน ตีไม่โดนนะผมทำยังไงก็ไม่โดน น่าจะสักคืนหนึ่งนะครับ <laughs> จะสังเกตว่าด้านล่างนี่ไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหมเพราะว่าผมเผาป่าไปหมดแล้ว <laughs> ระวังนะครับเวลาเผาอะระวัง ดูที่ต้นโดดๆหรือเราปลูกเองเผาเองก็ได้ ปลูกให้มันโตแบบที่ผมปลูกให้ดูเมื่อกี้นะ แล้วก็ เสร็จแล้วเห็นไหมไม่ใช่ว่าจะนานนะโอเค แล้วก็มารับประทานได้นะครับมันไม่ทับกันนะมันเป็นชิ้นเดียวเห็นไหมมันไม่ทับกัน อ่ะ ตอนนี้มันโดยลดเลือดเหลือ49กินไหม เห็นไหมขึ้นเยอะมากเลย ทำง่ายด้วย <laughs> โอเค ครบแล้ว ที่ความจริงอะคลิปอื่นอะพูดยาวกว่านี้นะ แต่ว่า <laughs> เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว แต่ เดี๋ยวคุณ3คนที่ดูผมจะ เฮ้ยอะไรวะมึงบอกว่าคุณมีคนดูแล้วคุณจะทำไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย อาจจะไม่มีใครคาดหวังแต่ผมคาดหวังกับตัวผมเอง <laughs> โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยเนาะ อยากรู้อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ ผมเปิดเข้าทุกวันแหละ พวกว่างงานเนาะ ผมก็เนี่ยเล่นอยู่ 2-3 เกมเนี่ยแหละครับ DayZ กับเกมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเยอะ ว่างๆก็นั่งเล่นเคาน์เตอร์ ท้าเพื่อนเล่นเคาน์เตอร์กันบ้าง ก็ ขอบคุณนะครับ ผมว่านะครับ ก็ขอบคุณกับทุกคนที่หลงเข้ามาดูนะ เดี๋ยว ผมอัพเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นี่อัปเดต4ไป3คลิปแล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ก็ได้ ถ้าไม่ชอบก็ กด unlike ก็ได้ ผมก็ไม่ว่าให้มันมี contact นิดนึง คอมเมนต์ก็ได้ เห็นแค่วิวมัน น้อยใจ <laughs> แต่โอเคนะ เราทำอะไรก็ไม่เป็น ทำ intro อะไรก็ไม่เป็น ทำภาพเป็น HD ยังไม่เป็นเลย ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ สู้ๆ ให้กำลังใจตัวเองทั้งนั้น ขอบคุณมากเลยนะครับทุกท่านครับ ปิดคลิปและบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีทุกท่าน สวัสดีครับ